ครับเจอกันอีกแล้วนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้เซลเมฆสายแบกนะครับ จะพาไปดูนะครับคอกซิ่งเพลาลอยนะครับ โปรดาวเพียง 24,900 นะครับ ว่าได้อะไรบ้างนะครับ มาดูตั้งแต่ตัวรถเลยนะครับ ตัวรถที่เป็นเครื่อง 3,000 สีขาวนะครับสปาร์คเครื่อง 3,000 สีขาวนะครับ ที่ลูกค้าอยากได้นะครับ อันนี้นะครับล้อนะครับแม็กขอบ 18 คู่หน้านะครับ อันนี้เลือกแม็กเลือกลายได้นะครับ พร้อมจัดทรงนะครับ โหลดหน้า 2 นิ้วนะครับโอเค เรามาดูกันอีกทีนะครับ ล้อหลังนะครับ อันนี้จะเป็น ล้อกระทะกึ่งบรรทุกนะครับมิชลิน XCD นะครับใช้สำหรับบรรทุกนะครับ ตัวจริงนะครับ ยางต้องยี่ห้อนี้นะครับ แล้วก็ขอบสามารถเลือกลายได้ 15 14 นะครับ ดุมเลือกสีได้นะครับ อยากได้สีอะไรบอกเลย เดี๋ยวเมฆจัดให้นะครับ แล้วก็มาดูนะครับช่วงล่างนะครับ มาดูนะครับลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับอยากได้แหนบนะครับ 20 มิลนะครับ 20 มิล 5 เส้นนะครับ ข้างละ 5 เส้นนะครับ พร้อมโช้คนะครับ แกน 20 มิลอีก 2 คู่นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นเพลาลอยนะครับ ตัวนี้นะครับ เลือกสีได้เหมือนกันครับ ปลายแหนบนะครับ ก็มาดู อีกอย่างนะครับที่จะได้คือคอกนะครับ สูงเมตร35นะครับ พร้อมเหล็กย้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ เรามีนะครับดามกระบะล่างบนนะครับ ไม่ต้องห่วงความแข็งแรงกระบะจะปีหรือ จะเกิดการบรรทุกแล้วมันหักนะครับ ไม่เบี้ยวไม่ต้องห่วงนะครับ เราดามให้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็โปรนี้นะครับที่ผมบอกนะครับที่เซลเม่บอกว่าโปรนี้นะครับดาวเพียง 24,900 บาทเท่านั้นนะครับ จะได้ครบทุกอย่างเลยครับ พร้อมบรรทุก 5 ตันนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ inbox หรือว่าโทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางไว้ให้นะครับ การติดต่อนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ หรือ FC ท่านใดที่ดูแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับ ขอรบกวนนะครับ กดหัวใจกดติดตามให้เซลเมฆหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้เซลเมฆขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ